หมุนสักรอบให้ไหมอู้ เอ้ยของใหม่โอเค ใช่แล้วครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตกันหรือเปล่าแต่ เอ็ม สี่ น้ำแข็งกลับมาอยู่ในกล่องคลาสสิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับของใหม่ๆใช่แล้วซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้อะไรนะก็จะมาลองสุ่มของใหม่ๆแหละเผื่อได้ถ้าได้ก็ดีเพราะมันน่ารักดี แต่อันนั้นก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับการแข่งไก่รอบนี้นะครับคือผมใกล้ละใกล้จะ พี เค เก้า และถ้าผมชนะรอบสุดท้ายนี้ผม พี เค เก้า แน่นอนและถ้าเกิดผมชนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปเลยคร่าวๆนะครับว่าควรแข่งประมาณไหนควรรู้อะไรบ้างและมันใช้งบเยอะจริงๆหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ใช่แล้วผมก็จะมาสุ่มกล่องคลาสสิกกันสักหน่อยเอาสักร้อยกล่องไปร้อยกล่องเพื่อเป็นการเอาความชั่วร้ายออกไปในการแข่งไก่รอบล่าสุดแล้วกันนะ เอ้ากด skip ไว้หรือนี่หวังว่ารอบสุดท้ายคู่แข่งผมจะปล่อยให้ผมชนะแบบสบายๆนะเอาจริงก็หมดไปเยอะอยู่นะแข่งไก่นี่หมดเยอะมากหมดเยอะมากแต่ก็คงหมดไม่เยอะเท่ากับรถบางคันหรอกแต่ก็ก็หมดเยอะอยู่ดีแต่ไอ้กล่องคลาสสิกเนี่ยสิ อันนี้กล่องที่สามสิบแล้วนะครับยังไม่มีวี่แววของของชมพูใดๆใช่แล้วอันนี้เพิ่มโอกาสของชมพูแบบใหม่มานะ หมุนสักรอบให้ไหมอู้ เอ้ยของใหม่โอเค ก็น่ารักดีน่ารักดี
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
อ่าสุ่มแบบทีละกล่องได้ไหม เอาแบบรัวๆเลยห้าสิบกล่อง ดูสิอุ๊ยสุ่มแบบ สามสิบ ยู ซี โอเคไม่ได้อะไรมาแบบทีละกล่องห้าสิบรัวๆแบบ non stop นะครับเอาแบบ skip ด้วยอันนี้กล่องที่หนึ่ง สอง สามเอ้า โอเค สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ เออหกสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ
ห้าสิบสวยได้แค่สองชิ้น โอเคอย่างน้อยมันก็เป็นโอ้แล้วอูซี่ไม่ใช่ของใหม่ดีกว่าโอ้ อันนี้คือส่วนหัวที่ไม่ใช่หมวกกันน็อกอ้าวนี่ผมได้ของนอก raid เหรอผมนึกว่าผมได้ของจากใน raid นะน่ะอ้าแถมแถมอีกสักสิบอันแม่งเอ้ย โอเคผมได้ของใน raid แหละ <laughs> แต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดี